เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ในเรื่องของวัสดุและสสารนะคะนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะลูกนะวัสดุในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่หลายประเภทนะคะประเภทแรกก็คืออ่ะอันนี้ก่อนลูกวัสดุคืออะไรก่อนนะคะอืมมาดูประเภทของวัสดุก่อนนะคะมารู้จักประเภทของวัสดุก่อนว่าวัสดุเนี่ยคืออะไรนะคะมีอะไรบ้างนะคะที่นำมาใช้เป็นวัสดุนะคะลูกนะเขาบอกว่าวัสดุเนี่ยก็คือสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุนะคะนำมาใช้ทำวัตถุหรืออะไรลูกหรือสิ่งของนะคะหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนั่นเองนะคะที่เราพบเห็นนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยถูกนำไปใช้ทำสิ่งของแตกต่างกันตามความเหมาะสมการใช้งานนะคะตามความเหมาะสมการใช้งาน นะคะมันแล้วแต่นะคะว่าเราใช้งานประเภทไหนเราก็ต้องเลือกใช้นะคะประเภทของวัสดุให้ถูกต้องนะคะวัสดุมีหลายชนิดนะคะยกตัวอย่างก็คือนะคะอย่างที่พี่แนนนะคะเอารูปมาให้ก็คือจะมีโลหะนะคะลูกนะจะมีโลหะนะคะด้านขวามือนะคะลูกนะโลหะนะคะแล้วก็มีทำมาจากแก้วนะคะทำมาจากแก้วนะคะแล้วก็มีเม็ดพลาสติกนะคะที่ทำมาจากพลาสติกด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะก็ยังทำมาจากธรรมชาติอย่างเช่นอะไรลูกดอกฝ้ายนะคะดอกฝ้ายก็ถือว่าเป็นอะไรลูกนะคะประเภทของวัสดุนะคะประเภทของวัสดุแล้วก็เซรามิกนะคะเซรามิกนะคะเซรามิกก็เอามาจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาจาก ปูน เครื่องดินเผานะคะแล้วก็เคลือบนะคะ นะอย่างเช่นนะถ้วยจานนะคะเป็นต้นนะลูกนะ เอาเราต่อมาเลยนะลูกนะต่อมานะคะมาดูประเภทแรกเลยก็คือ โลหะลูกนะคะโลหะนะคะน้องๆน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วแหละนะคะนะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะเขาบอกว่านะวัสดุที่ได้จากการถลุงแร่โลหะเนี่ยอืม โลหะนะโลหะเนี่ยมีหลายชนิดใช่ไหมลูกนะ เออโลหะเนี่ยมีหลายชนิดนะคะ เช่นอะไรบ้างลูกหนูลองยกตัวอย่างสิเช่นอะไรบ้างที่หนู รู้จักโลหะนะคะที่ถือว่าเป็นโลหะมีอะไรบ้างลูก ไหนลองยกตัวอย่างสิยกในใจก็ได้นะคะหรือใครจะพูดออกมาก็ได้นะเช่นอะไรลูกเหล็กนะมีบางคนถูกพี่รู้นะคะเพราะพี่ได้ยินนะคะเหล็กแล้วก็อะไรลูกสังกะสีนะคะ สังกะสีนะคะรู้จักไหมสังกะสีอะนะคะนะคะที่มุงหลังคาบ้านนะนะนะคะเงินนี่ก็ถือเป็นโลหะลูกเงินนะคะมีอะไรอีกลูกนะคะทองแดงใช่ไหมลูกทองแดงนะคะพวกนี้ทองแดงก็ไปทำอะไรลูกนะ สายไฟนะลวดที่อยู่ข้างในนะ นำไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่ทำมาจากทองแดงนะตะกั่วนะก็ถือว่าเป็นโลหะนะคะตะกั่วเออเนี่ยนะคะเป็นต้นยังมีอีกหลายอย่างลูกนะยังมีอีกหลายอย่างมากๆเลยนะคะเอายกตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะคะโลหะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง หรือว่าแข็งแรงไหมล่ะเหล็กอะแข็งแรงไหมหนูแข็งแรงลูกนะแข็งแรงทนทานนะคะนี่คุณสมบัติเขาทนทานมันวาวนะคะลักษณะของเหล็กเนี่ยมันวาวสามารถตีให้เป็นแผ่น เรียบนะคะอย่างเช่นเห็นไหมทองทองก็ถือว่าเป็นโลหะอย่างหนึ่งเงินใช่ไหมสามารถตีให้เป็นรูปนะคะต่างๆได้ให้มันบางได้ใช่ไหมคะลูกนะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า มาตีให้เป็นอะไรลูกแผ่นนะแผ่น แผ่น นะคะตีให้เป็นแผ่นหรือดึงให้เป็นอะไรลูกให้เป็นเส้นก็ได้หรือดึงให้เป็นเส้นก็ได้นะคะและโลหะยังสามารถนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดีอันนี้คือนะคะ คือคุณสมบัติของโลหะเลยนะคะถ้าเราจะเอาไปใช้เนี่ยเราต้องดูคุณสมบัติของเป็นอะไรลูก วัสดุด้วยใช่ไหมลูกนะดูคุณสมบัติของวัสดุด้วยว่าถ้าอยากจะให้นำความร้อนไหมถ้าอยากอยากให้นำความร้อนก็อย่างเช่นพวกหม้อพวกกระทะอย่างเงี้ยนะควรจะต้องใช้โลหะเพราะว่าจะได้นำนำความร้อนได้ดีนะอาหารจะได้สุกเร็วอย่างเงี้ยนะคะจะไปเอาพลาสติกนะเออก็อาจจะเป็นไงได้ลูก <laughs> ละลายเข้าไปในอาหารเลยใช่ไหมลูกเห็นไหมอย่างเช่นทองนะคะทองเหลืองอลามเลยเหล็กนะคะทองแดงแล้วก็เงินนะคะพี่มีรูปให้ดูด้านล่างนะ อืม นะเช่นอะไรลูกเอาไปทำอะไรเช่นเอาไปทำอะไรเช่นเอาไปทำอะไรนี่ไงลูกน็อตใช่ไหมลูกนะเอาไปทำพวกน็อตหม้อใช่ป่ะเออนะน็อตทำไมต้องเอาไปทำน็อตอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเพิ่มความแข็งแรงไงใช่ไหมเออนะเพิ่มความแข็งแรงให้กับอะไรลูกนะวัตถุที่หนูเอาไปใส่มีน็อตหม้อใช่ไหมนะนำความร้อนกระป๋องใช่ไหมลูกนะนำความร้อนได้เราจะเอาไว้สำหรับแบบยังไงลูก เอาไว้สำหรับที่เขาเรียกว่าอะไรนะกระป๋องอาจจะแบบแช่เย็นใช่ไหมลูกนะแช่เย็นที่มันทนทานนะหรือจะเอาไว้สำหรับที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ เก็บความร้อนได้อะนะ แก้วเก็บความร้อนนะกระทะทองเหลืองนะคะที่เอาไว้ทำอะไรลูกนะอาจจะไว้ รับทานหมูกระทะก็ได้นะคะพวกนี้นะคะกุญแจนะคะเป็นความแข็งแรงใช่ไหมลูกนะเพราะว่านะโลหะเนี่ยมีความแข็งแรง สร้อยทองเห็นไหมตีเป็นลวดลายต่างๆได้เห็นไหมลูกนะสามารถขึ้นลายได้แบบเนี้ยโอเคนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะวัสดุที่ทำมาจากโลหะนะคะ อ่ะต่อมานะคะประเภทที่สองก็คือเซรามิกนะคะเซรามิกเซรามิกเนี่ยเป็นวัตถุที่ได้จากเอ่อเป็นวัสดุที่ได้จากนำวัตถุดิบชนิดต่างๆเช่นอะไรลูกดินเหนียวนะคะอย่างที่พี่แนนกล่าวไปตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมลูกนะเช่นนำดินเหนียวใช่ไหมลูกดินเหนียว นะดินเผาไงนะคะดินเหนียวหินฟันม้านะคะ หินฟันม้ารู้จักฟันม้าไหมเคยเห็นฟันม้าไหม หินฟันม้าหินเขี้ยวหนุมาน หินเขี้ยว หนุมานนะคะ นะพวกเนี้ยนะคะ เป็นต้นละกันนะเป็นต้นยังมีอีกอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะลูกเป็นต้นนะคะเอามาขึ้นรูปแล้วก็ผ่านกระบวนการการอะไรลูกนะการอะไรลูก ผ่านกระบวนการความร้อนสูงนะคะความร้อนสูงไปเผาไงนะคะความร้อนสูงด้วยนะไม่ใช่ความร้อนอย่างเดียวความร้อนสูงด้วยนะคะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะคะเซรามิกเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง หรือว่าแข็งแรงไหม นะแต่เป็นไง แต่ค่อนข้างเปราะ ถามว่าถ้วยเนี่ยแข็งแรงไหม ถ้วยชามแข็งแรงไหมแข็งแรงแต่มันเป็นไง แต่เปราะลูกนะแต่ค่อนข้างเปราะนะคะ ค่อน ข้างเปราะนะคะ แต่ค่อนข้างเปราะนะคะและเซรามิกบางชนิดเป็นตัวนำความร้อนที่ดีด้วยนะบางชนิดนะคะลูกบางชนิดนะคะสามารถนำความร้อนได้ดีนะคะเราเห็นไหมเราเอาดินเหนียวนะคะดินเหนียวนะคะสามารถปั้นขึ้นรูปทรงต่างๆได้เพราะว่าเนื้อละเอียดนะคะอุ้มน้ำใช่ไหมลูกนะหินเขี้ยวหนุมานนะคะหินฟันม้านี่ลักษณะหินนะพี่ก็เอามาให้น้องๆได้ดูนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันว่าสิ่งของเครื่องใช้ที่ทำจากวัสดุประเภทเซรามิกเนี่ยมีอะไรบ้างลูกมีอะไรบ้างอ่ะเราไปดูกันเลย ก็จะมีอะไรลูกนะคะมีแก้วนะแบบนี้ตกแล้วแตกนะลูกนะแต่ถ้าเกิดจับบีบนี่มันจะแข็งมากนะตกแล้วแตกนะจานนะคะเออแจกันโอเคพวกเนี้ยนะคะ การน้ำชาสวยไหมสวยนะคะอ่างอาบน้ำใช่ป่ะลูกนะเออกระถางต้นไม้พวกนี้ทำมาจากอะไรลูกนะคะ อ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะเอาดินเหนียวหินต่างๆนะคะมาผ่านความร้อนก็คือมาอะไรลูกนะมาเผานะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนนะในชั้นสูงๆขึ้นไปนะวิธีการนะ ของป .สี่ เราก็มารู้จักก่อนว่าวัสดุที่เราเห็นเนี่ยเราแบ่งประเภทได้ไหม อันไหนทำมาจากโลหะอันไหนทำมาจากเซรามิกนี้ลูกนะโอเค ต่อมาประเภทที่สามก็คือพอลิเมอร์ประเภทนี้น้องๆอาจจะยังไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่นะคะยังไม่เคยได้ยินเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดได้ยินแล้วจะอ๋อ พอลิเมอร์มันเป็นอย่างนี้เองเหรอคะอย่างนี้เลยนะอ่ะมาดูซินะพอลิเมอร์เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ เออธรรมชาติเช่นอะไรนี่นี่ดูรูปข้างล่างซิดูรูปข้างล่างซิได้มาจากอะไรลูกนะได้มาจากฝ้ายเห็นไหมต้นฝ้ายเห็นไหมเอาไปทำอะไร นะสำลีได้ไหมฝ้ายไม้ใช่ไหมลูกเออไม้เนี่ยก็คือที่ได้จากธรรมชาตินะลูกนะไม้ยางพารานะคะ ยางพารานะคะเส้นใยธรรมชาตินะคะอืม เส้นใยธรรมชาติ นะคะเส้นใยธรรมชาติแล้วก็เส้นใยอะไรลูก และอะไรดีเส้นใยที่ได้จากการสังเคราะห์แล้วก่อนนะ และ และ ที่ได้จากการสังและเส้นใยสังเคราะห์นะ และ อ่ะอันนี้มีเขามีเขามีให้แล้วและพี่แนนไม่ต้องเขียนและที่ได้จากการสังเคราะห์เช่นเส้นใยอะไรลูกนะยางนะยางอะไรลูกยางธรรมชาติไงนะคะ นะคะยางธรรมชาติ นะคะยางธรรมชาติ ยางสังเคราะห์ดีกว่าเนาะอ่ะ เพราะว่านี้ได้จากการสังเคราะห์คือยางสังเคราะห์ นะคะ ยางสังเคราะห์พวกนี้จริงๆแล้วทำมาจากอะไรลูกนะคะยางสังเคราะห์เส้นใยสังเคราะห์ พี่จะบอกว่าพวกนี้ทำมาจากน้ำมันดิบนะ เชื่อไหมเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ พลาสติกพวกนี้ทำมาจากน้ำมันนะลูก น้ำมันดิบอะนะคะ ที่เขาขุดจากทะเลอะที่เขาขุดจากใต้ดินนะนะคะ พวกสังเคราะห์เนี่ยพลาสติกนะคะ เป็นต้นนะคะ พอลิเมอร์เป็นวัสดุที่มีอะไรลูก ที่มีอะไร น้ำหนักเบาหรือน้ำหนัก น้ำหนักหนัก <laughs> น้ำหนักเบานะ วัสดุที่มีน้ำหนักเบาลูกนะคะ น้ำหนักเบา นะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ ทำให้มีสีสันได้ง่ายนะคะ และเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ ไม่ยอมให้ กระแส ไฟฟ้า ไหลผ่านด้วยนะคะ ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านด้วยนะคะ เออ วัสดุประเภทนี้ เออ ก็ดีนะคะ กระแสไฟฟ้าไหลไม่ไหลผ่านก็ดี เพราะว่าจะได้เป็นอะไรลูกนะ จะได้เป็นฉนวนนะ งงละสิ ฉนวนคืออะไรนะ แต่บางคนพี่รู้นะ รู้แล้วใช่ไหม เออ นะ เดี๋ยวเราได้ไปเรียนกัน เดี๋ยวเราได้ไปเรียนกันนะคะ เห็นไหมมีพลาสติกนะ ถุงยางอ่ะ ถุงยาง นะคะ ฝ้ายนะ ยางพารากรีดนะคะ เด็กคนไหนที่นะ พ่อแม่ทำสวนยางพาราเนี่ยนะ เนี่ยแหละ ก็คือเอา พอลิเมอร์ เขาเรียกพอลิเมอร์นะคะ อืม อ่ะ มาดูสิ วัสดุจากธรรมชาติอะไรลูกนะคะ วัสดุธรรมชาติเช่นอะไรนะคะ วัสดุธรรมชาติเช่นอะไร เออ เช่นหิน ใช่ไหมลูก ใยไหม ดินเหนียว ขนสัตว์ ยางพารา ไม้ เป็นต้น อันนี้คือเอามาทำเป็นพอลิเมอร์นะคะ เส้นใยต่างๆนะคะ เออ นะคะ วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะ เอามาทำเส้นใยยังไง เรียกว่าวัสดุสังเคราะห์ เช่น เส้นใยสังเคราะห์ พลาสติก นะคะ ยางสังเคราะห์ เป็นต้นนะคะ พวกนี้ อ่า ก็คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะ ที่เรียกว่าเป็นพอลิเมอร์ นะ พอลิเมอร์มันก็จะแบ่งเป็นนะ เนี่ยเห็นไหม เออ เป็นวัสดุจากธรรมชาติ แล้วก็วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะ สิ่งของจากพอลิเมอร์บ้าง อะไรบ้าง เออ ยางรถยนต์ เคยเห็นแน่นอนใช่ไหม มีอะไรอีกลูก โซฟา นะ โซฟาบางทีก็ทำมาจากเส้นใยธรรมชาติใช่ไหม หรือจากยางพาราก็ได้นะคะ แต่เส้นใยพวกใยฝ้าย นุ่น พวกนี้ใช่ไหมคะลูก นะ เก้าอี้ไม้ นี่เขาถือว่าเป็นพอลิเมอร์นะคะ กะละมัง พลาสติกก็ถือว่าเป็นพอลิเมอร์ ผ้าเช็ดตัวนะคะ อ่า ขวดพลาสติก พวกนี้เป็นถือว่าเป็นพอลิเมอร์หมดเลยนะคะ นี่รู้รู้จักรู้หรือยังล่ะว่าพอลิเมอร์คืออะไรฮะ พอได้เรียนแล้วก็โอ้ อันนี้มันเป็นพอลิเมอร์นี่เอง เขาเรียกว่าพอลิเมอร์นะคะลูก โอเค อ่ะ มาดู สมบัติทางกายภาพของวัสดุบ้าง คำว่ากายภาพก็คืออะไรลูก เราเห็นภายนอกนะคะ เราเห็นภายนอก กายภาพนะคะ เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ก่อน กายภาพนะคะ ก็คือ นะคะ สามารถเห็นได้จาก ภายนอกนะคะ เห็น ได้จากภายนอกนะคะ น้องๆจดไว้นะ จดไว้นะ อะไรที่พี่จดเนี่ยนะคะ มันเป็นความรู้นะคะ อีกหน่อยหนูมาอ่านนะคะ หนูก็จะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ลืมด้วยนะคะ วัสดุเป็นสิ่งที่นำมาใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ วัสดุมีด้วยกันหลายชนิด จริงไหม จริงลูกนะคะ วัสดุแต่ละชนิดอาจมีสมบัติบางประการที่เหมือนกันก็ได้ นะ หรือจะแตกต่างกันได้ไหม ได้ลูก สมบัติทางกายภาพของวัสดุที่เราสามารถสังเกตและทดสอบได้เนี่ย เช่นอะไรลูก ความแข็งเนี่ยคือสมบัติทางกายภาพนะ อันนี้เขาเรียกสมบัติทางกายภาพความแข็ง การนำความร้อนเนี่ยก็คือสมบัติทางกายภาพ สภาพยืดหยุ่นนะ สมบัติทางกายภาพ การนำไฟฟ้านะ เขาเรียกว่าสมบัติทางกายภาพหมดเลยนะ ที่พี่เขียนหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไว้เขียน เขียนเหมือนพี่ด้วยนะลูก เพราะว่าอันนี้พี่สอนไปแล้วพี่ก็สรุปให้หนูด้วย โอเคไหมลูก ว่าสมบัติกายภาพของวัสดุเนี่ยนะคะ ที่เราต้องเรียนเนี่ยก็มีอยู่สี่อย่าง ก็คือความแข็ง การนำความร้อน สภาพยืดหยุ่น แล้วก็การนำไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราได้มาเรียนกันนะคะ อ้าว มีอะไรบ้างอะลูกนะ นะ เห็นไหมนะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง ดูสิ มีโคมไฟนะ โคมไฟนะ เออ นะ โคมไฟ กาน้ำร้อน เห็นไหมลูกนะ กาน้ำร้อนเนี่ยก็นำไฟฟ้าได้ ใช่ไหมลูกนะ สมบัติทางกายภาพ ใช่ป่ะ นะ โคมไฟอาจจะมีความแข็งนะคะ ประแจ ประแจก็มีความแข็ง หนังสติ๊ก หนังสติ๊กก็มีความยืดหยุ่น ลูกโป่งก็มีความยืดหยุ่น เห็นไหมลูกนะ เออ เนี่ย อันนี้คือสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกเลย ก็คือเรื่องของความแข็ง เอ๊ะ ความแข็งเนี่ยมันคืออะไรนะ น้องๆช่วยคิดหน่อยสิ ทำไมเขาถึงเรียกว่าความแข็ง และความแข็งเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ความแข็งของวัสดุนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนตามพี่แนนตรงนี้ต้องจดนะคะ อ่ะ อืม ความแข็งของวัสดุนะคะ ความ แข็ง เป็นสมบัตินะคะ เป็นสมบัติของวัสดุ นะคะ เป็นสมบัติของวัสดุที่มีความทนทานนะคะ ที่มีความทนทาน นะคะ ต่อแรงขูดขีด ต่อแรงขูด ขีด เออ นะ โดย นะคะ โดย โดยอะไรลูก วัสดุที่มีความแข็งมาก โดยวัสดุนะคะ ที่มีความ แข็งมาก แข็งมากจะเป็นยังไงลูก แข็งมากจะเป็นยังไง เมื่อถูกขูดขีดด้วยวัสดุอื่น เป็นไง เมื่อถูก ขูด ขีด ด้วย วัสดุอื่น มันจะเป็นไง จะไม่เกิดรอยไงลูกนะ จะไม่เกิดรอย เพราะมันแข็งไง หรือเป็นไง ถ้าเกิดรอยก็คือ เกิดรอยน้อยลูก หรือ เกิด รอยน้อย ใช่ไหมคะ หรือเกิดรอยน้อยนะคะ อันนี้ก็คือความแข็งนะคะ นะ ต่อมาเราสามารถนะคะ เราสามารถย่อหน้านิดนึงก็ได้ลูก อ่ะ ตัวนี้มองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาเราสีน้ำเงินดีกว่านะ เราสามารถ ตรวจสอบสมบัติ นะคะ ตรวจสอบสมบัติความแข็งของวัสดุ สามารถตรวจสอบความแข็งของวัสดุได้ โดยการนำวัสดุนะคะ โดยการนำวัสดุต่างๆ มาขูดขีดกันนะ อันนี้ออกข้อสอบนะลูก มา ขูดขีดกันนะคะ มาขูด ขีดกัน อันนี้ออกข้อสอบนะ นะ ทั้งสสวทก็ออกนะคะ เพื่อหาความทนทานต่อการขูดขีดนะคะ ว่าวัสดุไหนจะทนทานหรือแข็งมากกว่ากันนะคะ เพื่อหาความ ทนทานต่อการขูดขีด นะคะทนทานต่อการขูดขีดอ่ะ อันนี้คือ เราสามารถตรวจสอบได้ อ่ะ วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีความแข็งไม่เท่ากันอ่า นะ เอาสีเอาสีอะไรดีนะลูก <laughs> อ่า สีม่วงดีกันนะ วัสดุ นะคะย่อหน้านิดนึงลูก นะคะ ใครเขียนไม่พอก็พยายามบีบนะหรือเขียนเลยมาข้างล่างก็ได้ลูกวัสดุแต่ละชนิด นะคะ แต่ละชนิดมีความแข็งไม่เท่ากันนะคะ มีความแข็งไม่เท่ากัน ดังนั้น นะคะดังนั้น ถ้าต้องการให้สิ่งของเครื่องใช้ ถ้า ต้องการ ให้ สิ่งของ เครื่อง ใช้ ของเรามีความแข็งแรง ทนทาน และไม่เกิดรอยขูดขีด รอยขูดขีดได้ง่าย เราต้องเลือกใช้ เราต้องเลือกใช้สิ่งของ ที่เป็นไง ทำจากวัสดุ ที่มีความแข็ง เช่น โลหะ แก้ว กระเบื้อง กระเบื้องลูก เป็นต้น เนี่ยจะไม่ทำให้เกิดรอยขูดขีดได้ง่ายใช่ไหมเออนะคะ นี่ เช่นโลหะเนี่ยนะคะพวกแก้วนะคะรอยขูดขีดจะไม่ค่อยมีกระเบื้องเป็นต้นนะคะอันนี้คือความแข็งนะคะถ้าเกิดวัสดุอันไหนแข็งมากนะคะ ก็จะเวลาเอาตัว วัสดุอื่นมาขูดขีดก็จะไม่เป็นรอยได้ง่ายนะคะ ไม่เกิดรอยนะคะหรือเกิดได้ยากนะคะ นะความแข็งไม่เท่ากันนะคะลูกวัสดุแต่ละอย่าง นะอ่ะเราไปต่อนะลูกเช่นรถยนต์ใช่ไหมลูกนะคะ โต๊ะทำงานใช่ไหมลูกโต๊ะเขียนหนังสือพวกเนี้ย นะคะ ตัวอย่างสิ่งของที่ทำจากวัสดุที่มีความแข็ง ค่อนข้างแข็งก็คือตู้เย็นนะคะเห็นไหมนะคะต้องทนต่ออะไรลูกแรงปิดเปิดใช่ไหมลูกนะแค่ปิดไปทีนึงบุบบี้เลย <laughs> ใช่ไหมเพชรอันนี้มีความแข็งมากนะคะมีความแข็งมากนะคะมีความทนนะคะ กระจกนะทนต่อรอยขูดขีดนะคะถ้าเราไม่แบบโอ้โหไปโดนอะไรที่แบบจางๆเขาก็จะไม่ค่อยมีรอยนะคะสามารถเช็ด ถ้ามันเป็นรอยเปื้อนเนี่ยสามารถเช็ดได้แต่เขาจะไม่ค่อยโดนขูดขีดนะคะกรรไกรนะคะก็เกิดความแข็งแรงว่าเราต้องเอาไว้ตัดสิ่งของตัดกระดาษอะไรพวกนี้ใช่ไหมแก้วนะคะอันนี้แข็งแรงอาจจะต้องเปราะหน่อยแต่ทนการขูดขีดแน่นอนนะคะ ค้อน นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไงลูกนะคะโลหะลูกนะเออ นะ โอเคนะคะต่อมาเราจะดู สภาพยืดหยุ่นของวัสดุกันนะคะ